ถ้าใครกำลังมองหาเก้าอี้ทำงานที่ช่วยลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเพื่อให้นั่งทำงานได้สบายมากขึ้น ผมแนะนำเก้าอี้ตัวนี้ของ Modena รุ่น NAPA เลยครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบพนักพิงออกมาเป็นรูปตัว S นะครับผมเพื่อให้รองรับแผ่นหลังของเราได้อย่างตรงจุดครับ เวลานั่งทำงานนานๆเนี่ยจะได้ไม่ปวดหลัง เบาะนั่งเนี่ยบุฟองน้ำนะครับผมที่หุ้มด้วยหนัง พี ยู คุณภาพดี ให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายครับ พนักพิงเนี่ยก็หุ้มด้วยผ้าตะข่าย mesh นะครับผมแล้วก็หนัง พี ยู ที่นุ่มมากๆ และยังระบายอากาศได้ดีครับผมนั่งทำงานและไม่ร้อนหลังครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยเขายังมีจุดเด่นอยู่ที่พนักพิงนะครับจะมีปุ่มควบคุมการปรับเอนได้นะครับ
สามารถเลือกความหนืดในการเอนได้นะครับ
เพื่อเพิ่มอิสระในการนั่งครับ ส่วนที่วางแขนนะครับผมก็ออกแบบมาเพื่อให้วางแขนได้อย่างถูกต้องตามสรีรศาสตร์ครับ และที่สำคัญคือนิ่มมากๆ ใครตัวสูงเนี่ยก็สามารถนั่งได้สบายนะครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขารองรับได้ถึงต้นคอเลยครับ ตรงขาเนี่ยจะเป็นเหล็กที่ชุบโครเมียมกันสนิมมาให้นะครับผมเพื่อให้ใช้งานได้อย่างยาวนาน และรุ่นนี้เนี่ยก็ยังรับประกันในส่วนของล้อขาแล้วก็โช้คให้ถึง สาม ปีเลยครับ คือเป็นเก้าอี้ทำงานที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆมากๆ ก็ถ้าใครกำลังมองหาเก้าอี้ทำงานดีๆสักตัวที่ใช้งานได้แบบคุ้มค่า ผมก็แนะนำรุ่น NAPA ตัวนี้เลยครับ ก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้เนี่ยเขามีวางขายอยู่ที่ Officemate นะครับ สามารถเข้าไปลองนั่งหรือว่าลองใช้งานกันได้เลยนะครับ